เวลาที่เราพูดถึงคำว่าเกษียณนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงชีวิตที่ไม่ต้องทำงานแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ เราจะมีรายได้พอที่จะใช้ไหม หลังจากวันที่ รายได้ของเราเงินเดือนของเราหยุดลง แต่รายจ่ายมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ การวางแผนเกษียณน่ะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันคือหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการ วางแผนการเงินส่วนบุคคล เพราะยิ่งเรา เริ่มเร็วเท่าไหร่นะฮะเงินก็ทำงานแทนเราได้นานขึ้นเท่านั้น ลองดูตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราออมเดือนละ ห้าพัน บาท ติดต่อกันสัก สามสิบ ปี และจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยสักปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีเงินเก็บตอนเกษียณเนี่ยประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านนะฮะแม้ว่าเราจะลงทุนแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านเท่านั้นใช่ไหมครับ ส่วนต่างจะอยู่ที่ สองจุดสาม ล้าน มาจากพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะ นี่แหละครับคือพลังของเวลาที่เงินจะงอกเงยให้เราได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเพิ่ม แล้วเราจะลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วันนี้พี่เอมีแนวทางเบื้องต้นมาฝากกันนะครับ ข้อแรกเลยนะ พวก Provident Fund ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในกรณีที่ เราเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ถ้าเป็นข้าราชการก็พวกกบขนะครับ เป็นพนักงานเอกชนเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ต้องใช้เลยครับ เพราะว่านอกจากเราได้รับผลตอบแทนจากเงินที่เราสะสมไว้เอง นายจ้างยังช่วยสมทบเพิ่มให้อีก และทั้งหมดนี้ก็ยังนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วย ข้อสองนะครับ ประกันบำนาญ ประกันบำนาญเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากมีรายได้แน่นอนหลังเกษียณ คล้ายกับเงินบำนาญของข้าราชการเลยครับ และยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองแสน บาทต่อปีนะครับ ใครอยากวางแผนให้มีเงินเข้าทุกเดือน หลังอายุ ห้าสิบห้า หรือหลังอายุ หกสิบ นะครับ เครื่องมือนี้ช่วยได้มากจริงๆ ข้อสามนะครับ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะ เป็นกองทุนเพื่อการเกษียณที่ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เรานะครับ ซื้อง่ายๆนะครับ ผ่านแอปธนาคารเลือกได้ตามระดับความเสี่ยง แต่มีข้อแม้ว่าถือจนครบอายุ ห้าสิบห้า ก็ใช้เงินได้พร้อมกำไรโดยไม่เสียภาษีเพิ่ม ข้อสี่นะครับ ก็กองทุนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นกองทุนประเภทไทย อี เอส จี ไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ใครเคยซื้อ แอล ที เอฟ มาก่อนนะฮะ ปี สองห้าหกแปด นี้จะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ลงทุนในบริษัทที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็ธรรมาภิบาล ถือ ห้า ปีนะครับ ลดหย่อนภาษีได้ สามแสน สุดท้ายนะครับ พวกกองทุนดัชนีหรือว่า อี ที เอฟ นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี แต่ค่าธรรมเนียมต่ำ และได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับตลาด เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ เหมาะสำหรับคนที่อยากให้เงินเติบโตแบบระยะยาว สรุปเลยนะครับ การวางแผนเกษียณเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งนะครับ แต่คือการจัดพอร์ตที่เหมาะกับเรา ผสมกับความมั่นคงความเสี่ยงต่ำโดยประกันบำนาญนะครับ แล้วก็ได้ใช้ความยืดหยุ่นของ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และการเติบโตจากกองทุนดัชนี ทั้งหมดนี้นะครับคือการวางแผนชีวิตให้เราใช้ชีวิตอย่างอิสระในวันที่เกษียณจริงๆครับ ใครอยากเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเริ่มตรงไหนก่อนดี ทักมาคุยกับพี่เอได้ พี่เอไม่ขายนะครับ แต่จะช่วยวางแผนให้เห็นภาพก่อนการตัดสินใจ